เอาละครับ จบไปแล้วสำหรับคู่เอกของรายการ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ ผลที่ออกมาคือเสมอกันไปครับ เดี๋ยวเราไปดู เก็บตก หลังชกคู่เอก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ไปติดตามครับ นี่ก็ชูเจริญนะครับเดินไปหลังเวทีแล้วครับ
อ่ะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูชูเจริญก่อนนะครับ
สวัสดีครับน้องแมน
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ เสียดายครับ
เสียดายเนาะเอาเอาฟันยาวออกก่อนนะเอาออกให้หน่อย เป็นไงรูปเกมวันนี้
ก็
อืดไหม น้ำหนักเนี้ยเรามีแรงต่อยไหมเนี่ยถามจริง
ก็
ตึงไหม ตึงไหม
อยาก
คือดูเหมือนอาวุธมันจะเบาๆไหมรู้สึกปะ หรือว่าพบปกติ
ตัวก็
เหรอ
ช้าอยู่
ชกชกได้อีกไหมน้ำหนักนี้ยังชกได้อยู่ไหม ถ้าสมมติเขาจัดแก้มือกับ
ไม่ได้ทำมานาน
รุ่งกิจหรือไม่เอาละ
ก็
ไม่ไม่เอาดีกว่า <laughs> อ้าวหมดแรงไหมวันนี้หมดแรงปะ รู้สึกยังไง
พูดถึงมัน
มัน
ห้าสิบห้าสิบครับ
อืดๆเหรอ
แสดงว่ายังชกได้อยู่ใช่ไหมมีรุ่งกิจชก
ก็
เออ
ได้
มันผิดปกติจากเดิมไหมน้ำหนักเนี่ยมันผิดปกติจากเดิมจากที่เราเคย
อ่า
ก็ก็มีอยู่
ชก
อ่
ครับ
มีอยู่นะมันส่งผลว่าเนี่ย
า
นี่เป็นชูเจริญ
อ่าพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยคือยกสามเนี่ยเราเราเหมือนโดนขามีมีอาการไหม
ก็ อยู่ได้นะครับเพราะผมเจอมวยเตะขาเยอะ
มี ได้เหรอ เออ
เจอลาฟี่อะไรอยู่ได้
เออ
แต่แค่ว่าคืออาการมันดูสะดุ้งไงใช่ไหม
เออเออเออแล้วยกสี่เนี่ยทีมงานแก้เกมให้เดินใช่ไหม
ครับ
วงในรู้สึกยังไงจับในจับในแล้ว
ก็ จับในน้องน้องเขาก็มาดีครับเขาไม่สู้
ก็ตีได้ อืมอืม ครับ
ไม่สู้บนนะครับ
อ่าอ่า
แล้วเราก็ตียากด้วยเพราะว่าเขาลงเอว
ยกห้าเราเดินต้นยก ชุดหนึ่ง ออกมาเต้นเลย
เรามองว่าครบห้ายก
อืม
น่าจะเป็นของชนะในในมุมมองของตัวเอง หรือว่าออกไหนก็ได้
ผมว่า ผมเหลื่อมอยู่นะครับเพราะ มาสู้คอ
เออเออ
น้องเขา
คือเราได้วงใน
ครับ
อืมเราขึ้นขึ้นจับตีได้
ครับ
เออแล้วผลเสมอออกมา
ก็เสียดายครับ
เสียดาย
ก็ยอมรับคำตัดสิน
เออแล้วมันยังไงเวทเนี้ยถ้าเกิดเขาอยากให้จัดอีกสักอีกไฟเวทเดิมเนี่ยยังจะไหวอยู่ไหมฮะ
ก็
แล้วแต่
เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอาไม่เอา
หรือยังไงก็ได้เอาให้มี
หรือได้
ไหนก็ได้
รายการ
ก็ ต้องรอดู
เออ
ฝรั่งครับผม
แล้วแต่ผู้กองรันแล้วกัน
ครับ
ใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้ถ้ามีถ้าชนะนี่มีอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้
ก็เมียฉีดอยู่แสนกว่าบาท
โอ้โห
โอ้โห ครบยกเหมือนเป็นต่ออยู่เนาะ
อ่า
ต่อปะ
ก็ยัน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 นะแต่ว่าราคาอยู่แดงราคายันยัน
ยัน
ชี้มึงชี้กูอะ
ดูมั่วหมดอะ
ราคาหลอกก็มี
ใช่ไหมอาจีบแสนกว่าโอ้โห
โอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย
หันมา เห็นหันมามุมแดง
เออหันหันมาฝั่งแดงก่อน
เฮแล้วเฮแล้ว ได้ห้าหมื่นแล้วนะหันมาฝั่งแดงได้ห้าหมื่นแล้ว
แล้วก็ชูมืออ่ะพี่พลเชิญทางนี้หน่อยครับเชิญพี่พลครับพี่วีรพล
อ่ะ เดี๋ยวได้คุยคุย
อ๋อนี่ลุงพลนะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับพี่พลเป็นไงบ้างเนี่ยรูปเกมของชูเจริญวันนี้
วันนี้น้ำหนักมีปัญหานิดหน่อยครับ
ใช่ไหมครับ
แผ่วไปหน่อย
อ่าดูแผ่ว
อืดนะ
ดูอาวุธไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ร้อยร้อยสี่สิบครึ่งเดียวผมว่า มันหนัก ใช่ครับ ไม่งั้นเตะเตะกระจายแล้วครับ
อืม พี่พลหมดสามยกเป็นรองสี่ห้าหนึ่งเลยนะ
ครับ
แล้วยกยกสี่แก้เกมยังไง
ก็ให้เขาเน้นขวาแล้วก็
เดินนะ
ใช่ครับ ต้องต้องชิงออกก่อนครับ ก็ก็ได้ผลครับ
ครับเออ แล้วพอปลายยกห้าต่างฝ่ายต่างเส้นเนี่ยชั่วโมงนั้นพี่พลรู้สึกไง
ก็ ออกได้สองฝั่งแล้วนะครับเราเราใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ของเราก็ทำได้ดีของเขาก็ทำได้ดี
ครับผม
แต่แต่ยังยังมั่นใจของเราอยู่ครับ เราเราได้ลูกหนักเน้นเยอะครับ
อ่าอ่าครับครับครับ
โอเคครับ ครับผม
ไปดู
ฝากแฟนคลับหน่อยแฟนคลับหน่อย
นี่ก็คือชูเจริญดาบรันสารคามนะครับเบื้องหลังการชก
ครับ ฝากคนที่ช่วยเชียร์ผมก็ขอให้เชียร์ต่อไปครับก็ทำเต็มที่ทุกไฟครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับสวัสดีเราไปดูรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์กันนะครับ
ของ กิจบอลลุงโลดครับสวัสดีครับลุงกิจครับสวัสดีครับอ่าเป็นไงน้องชาย
เบื้องหลังการชก
เสียดาย
ก็พูดไม่ออกก็รอเชียร์ไฟต่อไปครับก็ อยู่ที่กรรมการเขาครับ
อ่าพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยมันมันยากง่ายยังไงเราเล็กกว่าเขาเยอะเลย
ใช่ครับเล็กกว่าเขาเยอะส่วนสูงน้ำหนักก็เป็นรองพี่เขาอยู่แล้วก็
เออ
ต้องทำใจกับฟันเดินครับไฟนี้
ต้องเดินใช่ไหม
ถ้าถอยก็รับอาวุธพี่เขาเต็มๆครับก็กัดฟันเดิน
อืม ครับ ยกห้าหมดยกห้ารู้สึกไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าตัวเองชนะครับก็
หน้าผ่านใช่ไหม
ครับผม
ตีตีนั้นคิดว่าชัดเจนเลยไหม
ดูเหมือนว่าอืม
ครับผม
คิดว่า
ตีนซ้ายใช่ไหมเน้นๆเลยอืม
แล้วจังหวะที่เราไปรัดใต้ปีกลงเอวมันมัน
เพราะพี่เขาตัวใหญ่ครับก็ถ้าไปขึ้นแขนสู้กับพี่เขาก็เสียเปรียบสู้
อ่า อ๋อสู้กำลังสู้สู้กำลังไม่ได้อยู่แล้ว
สู้แรงเขาไม่ได้ครับพี่เขาตัวใหญ่ครับ
อ๋อเราเราเตรียมมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับครับ
อ๋อ
แล้วมันมันเป็นยังไงเวทนี้มันมันเยอะไปมากไหมสำหรับ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
ร้อยสี่สิบครึ่งเนี่ยแล้วมันต้องต้องเวทไหนครับ
ใหญ่ครับ ผมเหมือนไม่ทำเลยครับทำแค่วันเดียวน้ำหนักครับ
เหรอ เหรอโอ้โหจะต่อยได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะ
ทำแค่วันเดียว
อย่างนั้นต้องสักเท่าไหร่เนี่ยที่เรา
ร้อยสามเจ็ดผมยังทำได้ครับไฟหน้าต่อยร้อยสามเจ็ดครับซุปเปอร์เล็กครับ
สามเจ็ด
ที่ปัตตานีครับ
อ๋อสามเจ็ดยังทำได้
น้ำหนักที่คิดว่าดีที่สุดก็คือร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามแปดครับร้อย
ตอนนี้ สามแปด
สามเจ็ดนั้นบีบลงไปนิดนึง
อ่าแต่ถ้าสามแปดนี่ดีที่สุดเลย
เออเออเออแล้วถ้าเกิดเขาจัดอีกสักไฟอะเวทเนี้ยชูเจริญ
ก็แล้วแต่น้ำมิตรครับน้ำมิตร
อ๋อแต่ว่าไฟต่อไปเจอซูเปอร์เล็กร้อยสามเจ็ด
ผม ครับผม
ที่ปัตตานีใช่ไหมฮะอ๋อวันนี้มีอัดฉีดไหมอ่ะเขาอัดฉีดไหมระหว่างชก
ต่อน้ำมิตรอาชีพต่อมือครับได้ใช่
ถ้าชนะก็น่าจะมีเพิ่มอะเนาะ
ครับผม
เออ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  อ่ะอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ายมวยยูสรักมวยไทยแล้วขอบคุณ เอฟ ซี รุ่งกิจครับก็ไฟนี้ก็ ก็ทำเต็มที่แล้วไฟหน้าก็ดูกันเชียร์ต่อไปครับก็จะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
เออเจอซูเปอร์เล็กเอาพูดถึงซูเปอร์เล็กหน่อยยังไงนี่
ก็เคยแพ้พี่เขามาสองครั้งครับก็
สองครั้งแล้วเหรอ
ครับผมก็จะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ครับก็ลองดูอีกไฟครับ
ลองดูอีกสักไฟแต่เวทนี้เราน่าจะไหวอยู่
ครับผม
ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็คือมุมน้ำเงินนะครับคู่เอกของ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ สวัสดีครับ